KARCHER สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของการแก้ปัญหาตัวเครื่องขัดพื้นอัตโนมัติของ KARCHER รุ่น BD 50/50 CBP ครับ ปัญหาที่พบบ่อยครั้งนะครับ ก็คือปัญหาของเรื่องน้ำที่ตัวเครื่องจะไม่สามารถปล่อยน้ำลงพื้นได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการแก้ปัญหากันครับ ปัญหาของเครื่องไม่สามารถปล่อยน้ำได้นะครับ ปัญหาหลักที่เจอคือปัญหาของโซลินอยด์วาล์วที่มีอาการตัน อาการตันนั้นเกิดมาจากตัว ตะไคร่น้ำนะครับ หรือน้ำยาที่ตกค้างในถังแล้วเปลี่ยนจากสถานะของเหลวเนี่ยเป็นเมือกนะครับ ให้เราทำการถอดยางบริเวณนี้นะครับ ถอดออกมาปุ๊บ เราจะเห็นโซลินอยด์อยู่บริเวณนี้นะครับ ให้เราทำการเปิดฝานะครับ ด้วยการหมุนตามเข็มนาฬิกาเพื่อนำฝาของตัวโซลินอยด์วาล์วออกมา ลักษณะนี้นะครับ เราจะเห็นว่าด้านในจะมีรูนะครับ ให้เรามองลงไปด้านในครับ หากพบว่ามีสิ่งแปลกปลอมหรือมีสิ่งสกปรกเช่นตะไคร่น้ำนะครับ หรือน้ำยาที่เป็นเมือกข้นๆติดอยู่ด้านในนะครับ ให้เราทำการล้างทำความสะอาด หลังจากนั้นเช็ดด้วยผ้าครับ รวมถึงเช็ดตรงฝาครอบครับ เช็ดตรงฝาครอบครับ หลังจากนั้น ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับ ด้วยการปิดฝาโซลินอยด์เข้าไปในลักษณะนี้ แล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาครับ แค่นี้เรียบร้อยครับผม หลังจากนั้นปิดฝาครอบที่เป็นยางด้านนอก ครับ และนี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดโซลินอยด์วาล์วนะครับ เพื่อแก้ปัญหาน้ำไม่ไหลนะครับ ของเครื่องขัดพื้นอัตโนมัติรุ่น BD 50/50 CBP ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
KarcherTH makes a difference.